สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กุขำนะคะ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ในชื่อคลิป ปลูกป่า 23 ล้าน แผงโซลาร์เซลล์ 45 ล้าน ที่ตัดออกมาในเฉพาะหัวข้อศึกราชสตรีกับกระแสตีกลับของผู้จงรักภักดีนะคะ เขาว่าไว้แบบนี้ ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในพระราชสำนักไทยยังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายอยู่เสมอ เริ่มต้นปีใหม่มาไม่นานมีประเด็นที่อาจถูกอกถูกใจชาวด้อมสยามปั่นไม่น้อย เมื่อได้เห็นถึงการเผยแพร่ภาพบรมฉายาลักษณ์และสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถตามสื่อออนไลน์และสื่อโทรทัศน์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าการทรงควงพระสนมเอกออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ จากที่ได้เห็นตามสื่ออย่างไม่เป็นทางการหลายต่อหลายครั้ง อันนำมาซึ่งการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ทั้งเรื่องราวและภาพลักษณ์ส่วนพระองค์ในสายตาสาธารณชนมาเป็นเวลานาน จากกลุ่มคนที่แสดงความเห็นเชิงลบต่อพระองค์มาตลอด หากแต่จะเป็นอย่างไรเมื่อเริ่มมีการแสดงความเห็นในเชิงลบ จากกลุ่มของคนที่เคยรักเคารพและจงรักภักดีต่อพระองค์มาตลอดเช่นกัน กลุ่มคนที่รักจำนวนไม่น้อยได้เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กับสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกระทำอยู่มากขึ้น ตั้งแต่การเสด็จควงคู่เจ้าคุณพระไปเมื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่จังหวัดลำพูนเมื่อเดือนที่แล้วเรื่อยมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ นอกจากจะมีการแสดงความเห็นต่อเจ้าคุณพระเป็นทุนเดิมแล้ว กลับได้เห็นว่า ทรงได้ รับผลกระทบเต็มๆเช่นกัน คนที่วิพากษ์วิจารณ์นั้นหาใช่คนอื่นคนไกล ส่วนใหญ่ล้วนมาจากกลุ่มที่จงรักภักดีและเคารพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั่นก็คือราชินีนุ้ยนะคะที่เห็นได้ว่าควรค่าแก่การเคารพในฐานะของอัครมเหสี นอกจากทัศนคติเชิงลบต่อเจ้าคุณพระแล้วยังมีการแสดงความคิดเห็นมากมายในสังคมออนไลน์จากกลุ่มคนที่รัก อาทิ ถ้าไม่ฟังเสียงประชาชนที่ยังจงรักภักดีก็ต้องปล่อยไปอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดทำไมเราต้องไปเดือดร้อนด้วยในเมื่อไม่ฟังกันบ้าง รู้สึกไม่ดีเลยผิดหวังอย่างแรงตอนแรกก็แค่ลังเลแต่ตอนนี้คงจะต้องขอถอยห่างออกมาอย่างแบบถาวร ขอปกป้องตัวเองให้ดีก่อนช่วงนี้มีทั้งพิษเศรษฐกิจพิษโควิด ต้องเอาตัวเองให้รอดเสียก่อน รับไม่ได้มีความจงรักภักดีเต็มล้านแต่การนำเอาอีกคนมาออกงานทั้งที่ไม่เหมาะโดยทั้งปวงแต่งจริตสร้างภาพออกมาให้คนกราบไหว้มันรับไม่ไหวจริงๆหมดแรงเชียร์ ย่ำแย่จริงๆค่ะดูไร้ค่าไร้รสนิยมไม่เหมาะสมจริงๆถอดใจตั้งแต่ ออกมาใส่เสื้อคู่งานแรกแล้วค่ะ ถ้าจะเสื่อมท่านทำตัวเองแท้ๆ มองผ่านๆค่ะไม่อยากได้แต่ก็เป็นไปแล้วเห็นแล้วก็ข้ามผ่านไปเมื่อไหร่ที่เห็นเสด็จคู่กับพระราชินีจึงจะสนใจข่าวนั้นค่ะ เกือบหมดศรัทธาและอีกนิดเดียว หลังจากเห็นภาพเมื่อวานเราถอยแล้วค่ะเราไม่เอาแล้วค่ะ และอื่นๆอีกมากมายเหลือคณานับนะคะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของคนรักเจ้าที่เขารักในเรื่องของ ความเหมาะสมก็คือคิงมันก็ต้องคู่กับควีนถูกไหมคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าคิงไม่เอาควีนแต่ว่าคิงเนี่ยดันไปเอานางสนม แทนควงคู่แบบชนิดที่เรียกว่าเปิดเผยมากเลยนะแล้วก็ให้เกียรติมากเลยอะ เห็นไหมว่าในงานราชทัณฑ์หรืออะไรพยายามที่เขาเรียกว่าอะไรมี่มองว่ามันเป็นการสรรเสริญนะสรรเสริญความดีงามของสนมอะทั้งนั้นที่ว่าเฮ้ย คือราชินีนี่นั่งหน้าเหี่ยวหน้ายับเลยอะนี่ไงถึงได้บอกว่าคือคนรักเจ้ายังรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ถึงได้บอกไงว่าวชิราลงกรณ์เนี่ยที่ผ่านมาเขาเดินเกมผิดทุกทางเลยนะเขาอ่าน เขาอ่านเกมการเมืองไม่ออกเขาบริหารประเทศไม่เป็น เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจของเขาอะ ในเมื่อใจเขาโอนอ่อนไปทางคุณพระเขาก็เอาคุณพระไงถึงขนาดที่ว่าประกาศราชโองการไปเอาออกมาจากคุกแล้วก็เนี่ยไปต้อนรับขับสู้ ไปรับกันถึงที่ หน้าเครื่องอะไรแบบนี้คือเขาทำโดยที่เขาไม่คิดถึงไงว่าราชวงศ์มันมีจารีตประเพณียังไงมันมีธรรมเนียมที่ปฏิบัติยังไงถูกไหมคะคือรัชกาลที่9เห็นไหมไม่ว่ามันจะมีกอสซิปอะไรยังไงก็แล้วแต่ว่าเขามีนางงนางงามนู่นนี่นั่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดถือก็คือเขายึดถือเขามีในเรื่องของคิงควีนมาคนเดียวคู่กันมาตลอดไงแต่ว่า ในขณะที่10นี่คือเรี่ยราดมาโดยตลอดแล้วยิ่งในยุคนี้นี่คือหนักมากในการที่ว่าเขามาอยู่ในประเทศไทยแค่3 เดือนเองนะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันตีลอยน้ำขึ้นมาหมดเลยคือประชาชนแม่งได้เห็นหมดเลยมันมีแค่กี่ฝ่ายเองที่ไม่เห็นคนที่ไม่เห็นเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นการหลอกตัวเองอย่างชัดแจ้งถูกไหมนี่คือคนส่วนหนึ่งที่จะเป็นคนที่ตาสว่างในอนาคตนะไม่เชื่อแบบนั้นเพราะเขามองเห็นแล้วไงว่าสิ่งที่คิงทำกับควีนน่ะเฮ้ยมันแปลกๆนะเว้ยถูกไหม คือไม่ให้เกียรติควีนที่เขาเคารพเลยแต่คุณกลับเชิดชูเมียน้อยมันไม่ถูกต้องไงแล้วเขาก็รับไม่ได้ด้วยถึงขนาดที่บอกเฮ้ยกูถอยห่างแล้วนะกูไม่ปกป้องแล้วนะมันจะเป็นยังไงก็เป็นกันเพราะเขาถือว่ามันดูแปลกๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณคนที่กำลังจะเป็นคนตาสว่างในอนาคตนะคะถือว่าขอให้คุณเปิดใจรับฟังหรือว่าข้อมูลไปเรื่อยๆว่าเนี่ยกษัตริย์คนนี้ทำอะไรกับประชาชนบ้างนะคะโอเคก็จะไปต่อให้จบเลยละกันนะคะบอกว่า สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงสิ่งใด แม้ มี่ไม่ขอใช้คำราชาศัพท์ละกันนะคะมี่จะขออ่านแบบธรรมดาละกันเพราะว่าโอ้โหมันลิเกมากเลยนะก็บอกว่าแม้วชิราลงกรณ์จะยังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังเคารพรักไม่เสื่อมคลายไม่ว่าจะเป็นอย่างไรจึงสมควรได้รับความเคารพในฐานะของพระมหากษัตริย์และพระประมุขของชาติอย่างไรก็ตามการที่เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มที่เคารพรักเสียเองแสดงให้เห็นว่าความนิยมในด้านภาพลักษณ์ในสายตาสาธารณะกำลังลดลงอย่างปฏิเสธไม่ได้ซึ่งหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทรงมีภาพลักษณ์ที่ไม่เป็นที่อภิรมย์ฤดีเป็นที่โจษจันกันมานานก่อนที่จะขึ้นครองราชย์แน่นอนว่าคนภายนอกไม่มีทางรู้เรื่อง ตื้นลึกหนาบางว่าพระชนชีพภายในที่ประทับจะเป็นไปเช่นไร กลุ่มคนทั้งสองฝ่ายจึงแสดงความคิดเห็นกันอย่างออกรสเสมือนอยู่ในวงการหรือซีรีส์ชุดใหญ่ เราจึงได้เห็นการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยมากยิ่งขึ้น ในยุคแห่งเทคโนโลยีนี้ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อสมเด็จพระบรมราชินีและพร้อมถวายกำลังใจให้ทุกเมื่อหลายคนจึงอดไม่ได้ที่จะแอบค้อนวชิราลงกรณ์ รู้ดีว่าเธอน่ะมันหลายใจ รู้ดีว่าเธอน่ะมีใครรู้ดีว่าเธอไม่แคร์กันเท่าไหร่รู้ดีว่าเธอถูกมองข้ามไป เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเพลงฉันมีค่าไหม โดยนุ้ย วิริยาภาโอ้โหดันชื่อนุ้ยเหมือนกันอีก <laughs> อันนี้มี่ก็ไม่รู้จักนะแต่เขาบอกว่ามันเป็นเพลงประกอบละครเมียหลวงในปี 2552 ซึ่งได้เห็นว่าการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนระหว่างทีม พระอัครมเหสีดร.วิการดาและทีมพระสนมเอก เขาชื่ออะไรอ่ะออนอินใช่ไหมคะที่ต่างฝ่ายต่างค่อนแคะและปลุกปั่นบลัฟกันไปมา ขณะที่สมรภูมิเพลิงพระนางกำลังก่อตัวขึ้นนั้นอาจเป็นการดีที่ยังมีกลุ่มของคนจำนวนไม่น้อยที่ยังเห็นว่าเป็นเรื่องดีว่าไม่มีใครรู้ พระราชหฤทัยไปได้ดีกว่า แป๊บนึงนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ <laughs> โอ้มากระทันหัน คันคอมากเลยขอโทษค่ะขอเริ่มใหม่อีกรอบนะคะ ขณะที่สมรภูมิเพลิงพระนางกำลังก่อตัวขึ้นนั้นอาจเป็นการดี เมื่อสักครู่นี้ผวาคิดว่าตัวเองไม่ได้เปิดไมค์โอเคเปิดแล้วเนาะ อาจเป็นการดีที่ยังมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยที่ยังเห็นเป็นเรื่องดีว่า ไม่มีใครรู้พระราชหฤทัยไปได้ดีกว่าวชิราลงกรณ์จึงมองโลกในแง่ดีว่า อย่างน้อยก็มีคนช่วยแบ่งเบาภาระ และช่วยเฉลิมพระเกียรติให้กระจร กระจายกว้างไกลไพศาลแต่ในใจลึกๆบางคนอาจรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่น้อยเพราะภาพลักษณ์ของคุณพระเองก็ไม่เป็นที่พิสมัยมาตั้งแต่แรกแล้วเช่นกัน ในเมื่อมาอยู่ในสถานะนี้แล้วหลายคนจึงห่วงใย อยากให้ท่านเจ้าคุณอยู่ในทิศทางและในที่ทางที่ถูกและที่ควรมากกว่านี้ เนื่องจากถูกมองว่าข้ามหน้าข้ามตาพระ อัครมเหสีพอสมควรแต่อย่างไร แต่จะทำอย่างไรได้หากเป็นพระราชดำรัสสั่งเอง นั่นก็คือเขาก็บอกว่า ก้อยเนี่ยข้ามหน้าข้ามตานุ้ยไปเยอะเลยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนที่จะตัดสินได้ก็คืออย่างที่บอกแหละว่านั่นหมายถึงว่าวชิราลงกรณ์เนี่ยให้สิทธิหรือว่าอภิสิทธิ์กับก้อยเนี่ยเยอะเลยนะ คุณจำได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาโดนเอาเข้าคุกเนี่ยก็คือข้อหานี้ข้อหาที่ว่าทำเกินเลยไงแล้วก็ไปก้าวก่ายนุ้ยโดยที่ว่าไม่ให้สถาปนานุ้ยนี่ถึงได้บอกไงว่า มันถึงกาลวิบัติตรงที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังให้เกียรตินุ้ยมากกว่านี้ไงแต่ว่าพอถึงตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ออกมาจากคุกเนี่ยคือสิเนหามาเต็มอ่ะมี่ไม่เข้าใจมี่ไม่แน่ใจนะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขามีการทำของมีการเล่นมนต์คาถาหรืออะไรหรือเปล่านะหรือว่ามีการจัดเต็มอย่างที่บอกไงคือก้อยเนี่ยเดิมเขาก็มีจริตที่มันตรงกันกับวชิราลงกรณ์อยู่แล้วถูกไหมคะเขาก็รักเขาก็หลงกันพอสมควรอยู่แล้วแล้วยิ่งออกมาเนี่ยมี่เชื่อว่า ก้อยเขาทำอย่างเต็มที่อ่ะ มีกระบวนท่าเท่าไหร่นี่ขุดมาให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นได้ชัดถึงความเปลี่ยนแปลงของวชิราลงกรณ์ไงในการที่ว่าตอนนี้คือไม่เอา ทางฝั่งความเขาเรียกอะไรอะทางฝั่งออฟฟิศเลยถ้าเทียบอะถูกไหมก็คือเดินสายออกแบบ ออกข้างนอกนอกออฟฟิศหมดเลยอะ คืออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพิธีการเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นจะตายเหมือนไม่อยากทำเหมือนไม่อยากปฏิบัติอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่ออกงานกับสนมนี่คือจัดเต็มอะความสุขนี่เต็มเปี่ยมล้นออกมาทางหน้ากากล้นออกมาทางดวงตา แล้วเรี่ยวแรงกำลังก็มีมากแล้วคุณเห็นไหมล่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะทำอะไรเขาก็ให้อภิสิทธิ์หมดเลยอะนี่ถึงได้บอกไงมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันเหมือนกับว่าที่ยืนของนุ้ยมันไม่มีอ่ะ อันนี้มี่บอกแล้วนะว่ามี่ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะถึงได้บอกเราวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วมี่เชื่อว่าถ้าคุณไม่หลอกตัวเองคุณก็ต้องเห็นเหมือนกับคนที่เคยรักเนี่ยที่เขาก็มองเห็นแล้วเขาก็ไม่พอใจนะคะ โอเคอันนี้คือตอบสุดท้ายแล้วนะคะบอกว่าอย่างไรเสียเมื่อทุกอย่างมาถึงขนาดนี้แล้วยากที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เมื่อทรงยกยอพระสนมเอกขึ้นมาขนาดนี้แล้วจากที่ได้เห็นพระราชโมเมนต์นอนะเขาใช้คำว่าน่ารักอ่ะ <laughs> ต้องขอใช้คำแบบนี้นะเพราะเขาใช้คำแบบนี้จริงๆไม่ใช่คำของมี่นะเป็นสำนวนของเขาว่าหลังจากที่ได้เห็นพระราชโมเมนต์น่ารักก็เอาใจแฟนดอมสายปั่นทั้งหลายแล้วแน่นอนว่าทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระ ต่างทรงทราบดีและทราบถึงกระแสดราม่าเป็นอย่างดี หากแต่ทรงตระหนักและตระหนักมากน้อยแค่ไหน หรือเลือกที่จะละทิ้งไว้เบื้องหลังในเมื่อเริ่มมีดราม่าจากฝั่งที่สนับสนุนพระองค์เช่นกันจะทรงตัดสินอย่างไร เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามแต่งหญิง วงเล็บผิด จะทรงปรับให้เหมาะสมกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนที่รักเจ้านะมี่บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนรักเจ้ารักราชวงศ์มี่ถึงได้บอกไงว่า วชิราลงกรณ์เนี่ยเดินเกมผิดเดินผิดมหันต์เลยโดยที่ว่าเขาไม่ได้ดูตลาดเลยว่างั้นเถอะคือไม่ได้สำรวจตลาดเลยแล้วก็ไม่ได้เอาใจใส่สำหรับคนรักเจ้านะคะตอนนี้เนี่ยคือเขากลับลำจากเดิมเนี่ยที่เขาเคยเชิดชู ราชินีเห็นไหมเดินเคียงคู่กันเพื่อที่จะ รับความดีความชอบอะ รับ การสรรเสริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญแต่ว่าคือตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเอาใจออกห่าง ก็คือไม่เชิดชูละ ควีนแต่กลับไปเชิดชู ทางบ้านน้อยอ่ะแล้วคนใจคนที่เขารักบ้านใหญ่อ่ะเขาก็รับไม่ได้ไงแต่ว่าวชิราลงกรณ์ก็ไม่ดูดำดูดีไม่ take care ในส่วนของคนที่สนับสนุนในกลุ่มนี้นะคะก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะมีสลิ่มคนที่เขาตาสว่าง ตรงจุดนี้อีกไหมนะคะก็ต้องมารอดูกันต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยมี่เชื่อได้เลยว่ามันมีคนสังเกตกันเยอะว่านุ้ยหายไปไหน นะคะเราก็ต้องมาดูกันต่อไป อย่างเข้มข้นเลยนะคะตอนนี้เข้มข้นมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อน สามารถรับฟังคลิปย้อนหลังด้วยการกดที่ #มี่ม่อนหรือจากหมวด PlayList หรือจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป สำหรับท่านที่พบปัญหาคลิปของช่องไอสายกุขำไม่สามารถรับชมได้ถูกปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทยและเวียดนาม ขอให้ลองเปลี่ยนการตั้งค่า location ด้านล่างของ YouTube เป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยและเวียดนามหรือการใช้แอป VPN โดยค้นหาแอปพลิเคชันจาก Play Store และติดตั้งตามขั้นตอนก็จะแก้ไขปัญหาการถูกปิดกั้นการรับฟังได้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ